สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มาตามดู ดอกมะปรางนะครับ ว่า ติดลูกหรือยัง ก็เป็นมะปรางไข่นะครับ เป็นมะปรางหวาน คลิปที่แล้วผมก็ มาทำคลิป ก็มีช่อดอกออกมานะครับ มีช่อดอกเป็น ยังไม่บานนะครับ วันนี้ก็ บานแล้วเนาะ มาดูดอกนะครับ มาดูผล เริ่มมีแล้วนะครับ เริ่มมีผลแล้ว ผลเล็กๆนะ ก็ติด นะครับ นี่ เริ่มทยอยมานะครับ ผลอ่อน ถ้าติดช่อละ2ลูกนะครับ 2-3 ลูกนี่มันจะเยอะนะครับ เพราะว่าเขา มีช่อดอกเยอะเนาะ อีกหน่อยก็เป็นการเติม เกี่ยวกับแคลเซียมโบรอนนะครับ ก็จะเติมแคลเซียมโบรอนให้ ตอนนี้ก็ยังไม่ทำอะไรนะครับ ก็ปล่อยให้เขา ติดผลอ่อนก่อนนะครับ เนี่ย ก็ติดดีนะครับ ถือว่า ติดดีอยู่ เนี่ย ในเรื่องการให้น้ำนะครับ ในเรื่องการให้น้ำ ตอนนี้ก็ ให้น้ำนะครับ ให้น้ำแบบมีความชุ่ม ให้น้ำแบบมีความชุ่ม คือไม่ให้ดินแห้งนะครับ เราอาจจะให้แบบ วันเว้นวัน หรือว่าให้ทุกวัน นะครับ ให้ทุกวันก็ได้นะ นี่ครับ ดินชุ่ม ปุ๋ยมูลขี้วัวนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ธรรมชาติ ก็ใส่ให้นะ แล้วก็มีปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ปีนี้ก็คาดว่าน่าจะติดผลเยอะนะครับ ปีที่แล้วก็ได้กินนะ มะปรางอายุ 3 ปีนะครับ ประมาณ 3 ปี 3 ปีกว่าๆนะ ต้นพันธุ์ที่เอามาปลูกก็ประมาณ 70 เซนนะครับ ประมาณนี้แหละที่ผมมาปลูก ต้นพันธุ์เล็กๆนะครับ กิ่งเล็กๆ เนี่ยกิ่งประมาณนี้แหละนะครับ กิ่งพันธุ์เป็นกิ่งที่ไม่สวยนะครับ ตอนนี้ก็ได้กินแล้วนะ เดี๋ยวดูดอกมะม่วงนะครับ ดอกมะม่วงอกร่องที่กำลังออกมา วันนั้นผมก็มาทำคลิปให้ดู สวยมากนะครับ ดอกมะม่วงอกร่อง สวยงามนะครับ ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็มาดูมะปรางนะครับ ก็แวะมาดูดอกมะม่วงที่กำลังออกมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ